นะคะทุกคนเสร็จแล้วอันนี้ก็ที่ถ่ายถ่ายไปเมื่อกี้ใช่ไหมมาดูฝั่งนี้ทุกคนใหญ่มากดูขนาดของของอันเนี้ยทุกคนวีเพิ่งอันนี้วีเพิ่งจะเคยกินครั้งแรกนะคะตัวอ๋อนี่นี่มอสต้าขอบคุณค่ะชิคิจังฮายอาริกาโตะขอขอบคุณค่ะเย้โอ้เรนนี่จังขอบคุณค่ะเนนี่จังเย้ ป้าปาเดินออกไปข้างนอกแล้วมันจะเอาของขอนมาให้จิ๊กจังแล้วเดี๋ยวรอดูว่าเป็นอะไรนะคะเพราะวันนี้เราไปซื้อมา ไปด้วยนะคะมืออยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องมีมาเรียมชาแนลอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันเกิดชิกิจงังเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าวันเกิดวันนี้นะคะจะมีอะไรบ้างแล้วก็คุณลูกก็ป่วยด้วยค่ะในวันเกิดเนาะไปไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างแล้วก็ไปชมบรรยากาศกันด้วยว่าบรรยากาศของวันเกิดชิคกี้จังครบรอบ2ปี 2> จะเป็นยังไงบ้างโอ้โหมีเด็กงองแง ไปจ่าไปดูกันค่ะนี่ก็คือคอาหารของเราวันนี้จ้าทุกคนเมนูบูบว้าวอันนี้1แพ็กหกพันกว่าเยนนะคะก็ประมาณ2,000บาทไหมประมาณเกือบ2,000บาทนะคะราคาเหมือนกันอันนี้ก็ราคาเหมือนกันแต่ว่ามันแบบไซส์แล้วก็แบรนด์แบรนด์ของร้านมันไม่เหมือนกันเฉยนะคะส่วนตัวนี้คนราคาเกือบ1นึ่งมืนบาทเลย ก็ใหญ่มากชิกี้จังชิกี้จังบอกทุกคนสิลูว่าวันนี้วันเกิดของชิกี้จังกําลังจะทํากับข้าวแล้วก็มีสะเออมี <c oughs> มีผักนะคะนี่เป็นผักกะหล่ำม้วนนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นอะไรบอหู้เหมือนเกี๊ยวซ่านะคะนี่ก็เป็นเอ่ออะไรนะไข่เออเหมือนเป็นเนื้อเอ็นนะคะแล้วก็ทําเป็นก้อนๆน,นะคะกลัวว่า ปูมันจะไม่พอกันกินนะคะแล้วก็มีผักแล้วก็มีซุปตรงนี้จ้าแล้วก็อะไรนะถั่วงอกนะคะอ่ะลืมบอกอันนี้มีเต้าหู้ด้วยมีเห็ดเข็มทงเข็มทองแล้วก็ทำสองหม้อนี้สมาชิกของเราน่าจะประมาณสิบคนเลยนะคะตอนนี้มีกาลังอุ้มชิกิจังอยู่นี่จะเป็นปูของเรานะจ้าทุกคนเดี๋ยวบีจะเอาใส่ในนี่แต่ว่าบีไม่ได้ ไม่ได้จะไม่ถ่ายให้แบบดูทุกขั้นตอนนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็มีกําลังลวกผักอยู่เดี๋ยวมันใช้เวลานานเนาะว่าเดี๋ยวเรามีหลายโมเมนต์มากเลยวันนี้ก็เดี๋ยวก็อนี่บีเอผักใส่แล้วก็ลวนๆให้ผักมันอ่อนลงแล้วก็มันจะได้ใส่อะไรได้เยอะๆนะคะมีก็ใส่ถั่วงอกใส่ผักกระหล่าแล้วก็ใส่อันนี้ไปแล้วก็ทาอันเนี้ย ให้เป็นลูกเต๋าด้วยมันมันไม่ใช่ลูกเตา๋ามันเหมือนแบบถ้าเป็นกลมๆนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ผักนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนี่เราก็จะใช่ปูลงไปเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วจะถ่ายดูอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ <c oughs> ทุกคนเดี๋ยวเราจะมานี่ดูปูตัวใหญ่เท่าหน้านเลยชุดเดี๋ยวล้างก่อนจะเจาะโคดิเนเดี๋ยวล้างโอ้ใหญ่มาก ไก่ล้านตัวเลยค่ะนี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วอันนี้ก็ที่ถ่ายถ่ายไปเมื่อกี้ใช่ไหมมาดูฝั่งนี้ทุกคนใหญ่มากดูขนาดของของอันเนี้ยทุกคนวีเพิ่งอันนี้วีเพิ่งจะเคยกินครั้งแรกนะคะตัวเนี้ยก่อนหน้าน,นี้ก็กินแต่แบบนี้แต่แบบนี้ก็ราคามันก็แพงเนาะแล้วก็พอเนี้ยพอเน,นียก็น่ากินมากเดี๋ยว เดี๋ยวบีจะต้มใส่หม้อใหญ่ก่อนนะคะแล้วคุณแล้วก็ถ่ายวิดีโอก่อนหลังจากนั้นก็คือถ้ามันสุกแล้วค่อยแบ่งมาใส่หม้อนี้นะคะแบ่งครึ่งๆเนาะอุดันโจบิโอเบเรโตสุกสามันเกิดค่ะให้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 คัไปมามาคำไปวะคำไปโอ้ยให้ นี่นี <lak ifi jamais> yeah ่ให้คำไปให้แน่นเลยวะคำไปชวนแก้วให้ยูอย่างคำไปพ่อปา่อป้าคำไปสุขสันต์วันเกิดบ้าบ่าวะคำย

リュックこれリュックなのアンパンマンのリュックなんでパパに持ってくるの次はあつきちゃん何次はこれは大きいなーあー喜んでる可愛いジュンしてるかわいい電池あるだよビーちゃん電池持ってきてパパ電池電池バッテリーあるだよ中に。 アンパンマンだ。嬉しい。にに見てごらん。でもやっぱそれがいいらしい。可愛いちゃんちゃん子買ってきたのよ。 きいちゃんほらも,もう一個あるパパ見ててもう一個キチ,チキ,キもうダメだもう,もうそれがいいほれちゃんちゃんこ見てごらんほらんあ赤ちゃんんちゃんだ、ね、何じゃそれ電池入れてやれ電池を電池ちょっとこっちでこっちでこっちで

Naik, Chiki-chan. Juz, juz. Ya, ke, hai, kor. Okay. Okay. Oh. Oh, ah, masih, masih, asih. O, okay, ni ni. Anpanman, Chiki-chan, suka, ini, mac, tukar, t, ini, mac, bentuk, tukar, barang. มีเด็กตื่นเต้นค่ะชอบมากเลยให้ด่วนะอยู่ข้างหลัง

かこ,こ,ここあるあるイエーイ、ね、るイじゃちょっとでーパ,ーパー、はいはい、おーンパンみしょおいあっっおー เดี ه ا? ه ا? ๋ยวเสื <editors> <Wow. S 2> <ligen> ้อตัวใหญ่นะคะทุกคนเดี๋ยวก็จะโตขึ้นฮะฮะว้าวเดดีว์้เพี่เนี่ยรุกอเตะเย้

ちゃん、がうんがろくののつっで誕生日で相撲取るっつそういうにい娘るそ初めて食べこんな太いの。初めて

จานี uh, ่อชนี hmm. mm ่โเปนจกโอเนใอัน hmm. น mm.? mm ี้ห้พี่ชายให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิด อ like ัมป wow. ังมาเป็นช็อกโกแลตของอัมปามันว้าวอาดีกาโตะโกไซมาสตาอัมปังมานเป็นขนมของอัมตาแมนนะคะเนี่ยขอบคุณค่ะได้ยังลูกขอบคุณข่าวได้ยังอืมอาดีกาโตะนินิจังทั้าหมดวันหนึ่งสาอืม พี่บอกว่าให้กินวันละนิดเดียวนะคะแต่คิดว่าน,น่าจะกินเนี่ยทั้งวันกินหมดพอดี<า>อืมโอ้ขอบคุณค่ะได้ยังลูก<า>อนกโต<า>ขอบคุณค่ะให้จะโอฟินโอฟินโอฟินชู่ชู่

อขอบคุณค่ะได้ยังลูกจิกิจังขอบคุณค่ะแน่แนะน่โอเพนโอเพนแน่เปิดจิคกิจังเปิดโอ้ว้า

ช็อกโกแลตเหรอลูกให้ป๊าป๊าเปิดให้ตอนนี้ก็กำลังทานข้าวกันอยู่นะคะแล้วก็ให้ของขวัญดูกองเต็มหมดเลยกินข้าวยังไม่เสร็จนะคะเอ็นชิกิจังสป,ปะะเาเดินออกไปข้างนอกแล้วจะเอาของขวัญมาให้ชิกิจังแล้วเดี๋ยวรอดูว่าเป็นอะไรนะคะเพราะวันนี้เราไปซื้อมาอังตา

じゃあ、おお、はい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 

ถึงเวลาเป่าเค้กแล้วค่ะเค้กนี้ก็เป็นเค้กวันเกิดของชิคกี้จายาจากยูกางค่ะซึ่งยูยังก็ทําเป็นครั้งแรกด้วยนะคะทุกคนน่ารักมากเค้กของอังประมาณค่ะทครั้งแรกหมายถึงเค้กของอังประมาณนะคะทุกคนแต่ว่าปกติแล้วยูยังทําเค้กทุกวันค่ะ Happy birthday to you Happy birthday r

嗯、uh

ハッピーからしますあ、ゥ気をッピーバースデートゥーいッはい、省略スデートゥーハッピーバースデートゥーハッピーバースデートーハーハッピーバースデーピーー

呀呀。Yeah, yeah. Okay. รบกวนซื้อให้ซื้อเทียนสั้นมานะคะมันยาวเกินไปมันไม่หมดสักทีไม่ได้กินง่ายในวันนี้เ a ย์ y <do> ูยูแฮ p ป y ้วันสต a y เชอร์จิ๊กจั๊กแฮปปี h วัน วันนี้นะคะทุกคนวีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะถ่ายบรรยากาศไว้ให้ทุกคนได้ดูเยอะเลยค่ะแล้วก็ชิคกี้ังก็เป่าเค้กไปหลายรอบมากๆเลยนะคะหลังจากนี้ก็นะคะทุกคนก็พากันตัดเค้กแล้วก็กินเค้กนะคะแล้วก็พากันแยกย้ายค่ะสําหรับวันนี้นะคะทุกคนวีก็ขอตัวไปก่อนฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์ให้วีด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะแล้วก็จะได้เป็นกําลังใจให้วีในการทําคลิปต่อๆไปด้วยค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายมาตาเน่